ไป พูดถึงเรื่องโควิดเมื่อวันก่อน ยังเพิ่งจะมีประเด็นเรื่องกล่อง เอ ที เค เอาไปห่อเครปใช่ไหม
ของเครป
ล่าสุดเมื่อวาน
ค่ะ
เอารถไปเข้าศูนย์น้องไบรท์ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อศูนย์ยี่ห้อไหนอย่างไรที่ไหนนะแต่ ขากลับไปเอารถออกมานี่ไปเช็คระยะ ห้าหมื่น โล แล้วไปรับกลับมาช่วงเย็น ก็ปรากฏว่าเช็คตรงเครื่องยนต์เท่านั้นเอง ไม่ได้เปิดฝาท้ายนะ ปกติฝาท้ายเขาจะไปใส่พวกอะไหล่ถ้ามีการเปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ
กลับไปถึงบ้านน้องไบรท์ กลับไปถึงบ้านปรากฏได้ยังไงเหรอ
เปิดท้ายดูเอาถุงอะไรใหญ่ๆคือมันใหญ่มากและมีกลิ่นโชยออกมาด้วย
นั่น
มันคือถุง เอ ที เค ซึ่งใช้แล้วนะคะ
นะ
มีทั้งก้านไม้แหย่จมูกมีทั้งตลับ เอ ที เค ซึ่งเจ้าของรถบอกผลตรวจมันกี่ขีดก็ไม่รู้รวมอยู่ในถุงนั้นน่ะ
แล้วมันมีน้ำน้ำออกมาด้วยอ่ะ
ใช่ คือบอกผมไม่รู้หรอกว่านี่มันเป็นขยะของลูกค้าท่านไหนหรือมันเป็นขยะของทางศูนย์หรือเปล่า ก่อนจะส่งมอบรถเอามาให้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ดูหรอว่ามันมีถุงนี้อยู่ได้ยังไง
อุ้ย ท่านผู้ชม
อืม
คือ เราตรวจ เอ ที เค กันคึกคักขนาดที่ไม่รู้จะเอา เอ ที เค ใช้แล้วไปทิ้งไหนเหรอ หรือยังไงกัน ไม่ได้นะ หวังว่าจะไปพูดจาตกลงกันนะศูนย์บริการท่านต้องเอากรณีนี้เป็นกรณีศึกษา ผมไม่ได้เอ่ยชื่อศูนย์นะ แล้วก็อย่าให้มันเกิดขึ้นแล้วก็เยียวยานี่ต้องอย่างน้อยให้เขาตรวจ พี ซี อาร์ เลยนะ
ใช่
คนที่รับรถไปเนี่ยน้องไบรท์
เพราะเชื้อทั้งนั้นเลยเพราะมันเป็น
เขาบอกเปิดขึ้นมากลิ่นมันขึ้นมาเลยนะ
ใช้แล้ว แล้วมีน้ำน้ำด้วยอ่ะ
คือไม่รู้น้ำมูกหรือน้ำลายล่ะ ก็มันถุงเบ้อเร่อ